สวัสดีครับเด็กๆนะครับวันนี้ Cooltae ก็จะมาพาพับรถ ที่ได้สัญญากันไว้นะครับก็เตรียมมา1กระดาษ A4 นะครับนี่พับครึ่งแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็รีดให้มันเรียบร้อยนะครับ พับจากแผ่นหนึ่งให้มันเป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ รีดให้เรียบเลยเสร็จแล้วนะครับ เรามาพับตรงนี้นะครับให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะครับนี่พับลงมาเลยพับมาให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ มันจะเป็นรอยเสมอกันอยู่แล้วนะครับให้เราพับมาเลย นะครับมันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลย รีดให้มันเรียบร้อย นะครับดูให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะครับก็ พับอีกข้างหนึ่งนะครับพับอีกข้างหนึ่งพอเราพับมาแล้วเราก็พับอีกข้างหนึ่งไปทด ฝั่งนู้นนะครับ ไปทบฝั่งนู้นเลย แล้วก็รีดให้เรียบร้อยทีนี้นะครับ สังเกตดูนะ สังเกตดูพอเราเปิดขึ้นมามันจะเป็นรอยตัดเป็นกากบาทเห็นไหม นั่นแหละมันเป็นกากบาทแบบนี้นะครับเราจะได้พับตามรอยปะแบบนี้นะครับเอาทั้งสองข้างนะครับมาชนกันแบบนี้ ชนกัน เสร็จแล้วเราก็รีดให้มันเรียบร้อยนะครับให้มันตั้งขึ้นมาเป็นเหมือนกับหัวมังกรนะครับแบบนี้ แล้วก็รีดด้านข้าง รีดด้านข้างแบบนี้นะครับให้มันเรียบๆนะครับท้องรถของเราจะได้มีความเรียบจะได้พุ่งไปในถนนอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็จัดแต่งสักหน่อย นะรีดให้มันเรียบร้อยนะครับค่อยๆพับใจเย็นๆ นะ พับให้มันเป็นรอยตรงๆกันทั้งสองด้านนะครับเพื่อความเป็นระเบียบ นะนี่ทีนี้มันก็จะตั้งขึ้นแบบนี้ได้นะครับ ให้เรา จัดทรงเสร็จแล้วนี่เปิดตรงกลางออกมามันจะเปิดได้อยู่แล้วนะครับเปิดออกมาเลยแล้วค่อยๆเอานิ้วโป้งนะครับหยอด เข้าไปข้างในนะครับดันออกมาให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ Cooltae ว่าเด็กๆเคยพับของแบบนี้หลายคนแล้วนะครับ น่าจะเก่งเสร็จแล้ว นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นสามเหลี่ยมเราก็จะได้หัวรถท้ายรถแล้วนะครับ เนี่ยลองดูนะเด็กๆค่อยๆพับตามเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งพับเหมือนเดิมเลยนะครับพับเหมือนกับฝั่งที่แล้วเลยนะ นี่ เริ่มพับเป็นสามเหลี่ยมก่อนนะครับ ยังไงก็ได้นะครับพับมาเลย สามเหลี่ยม พับให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ นะจะรวดเร็วนิดนึงนะครับอันนี้ครั้งที่2แล้วเราน่าจะคล่องกันแล้วนะครับน่าจะเก่งแล้วเริ่มคล่องแล้วก็ กากบาทเหมือนเดิมพอเป็นกากบาทเหมือนเดิมแล้วปุ๊บยังไงต่อ นะครับก็จัดทรงให้มันเป็นเหมือนกับฝั่งเมื่อกี้ที่เราพับไปแล้วนะครับ Cooltae จะไปเร็วนิดนึงนะตรงนี้นะครับเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา นะครับ นั่นแหละพอมันตั้งเป็นฉากเป็นหัวมังกรแบบนี้แล้วนะครับเหมือนเดิมเลยแกะออกนิ้วโป้งสอดเข้าไป รีดให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหม เสร็จแล้วนะครับเราจะเลือกข้างใดข้างหนึ่งนะครับเช็คดูก่อน ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับจะเอาฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้นะครับ เอามาเป็นหัวรถนั่นเองอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นท้ายรถนะครับให้เราพับหัวแบบนี้ก่อนพับมาครึ่งหนึ่งนะครับพับมาครึ่งหนึ่งเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ นะครับฝั่งหนึ่ง พับตามมาเลย นะครับเราจะได้สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับเหมือนหูกระต่ายแบบนี้เลยเสร็จแล้วนะครับให้เราเปิดฝาหลังขึ้นนะครับ พับเข้ามาหาครึ่งหนึ่งนะยกตัวรถแล้วก็พับจากตรงนี้นะครับ มาชนตรงกลาง นะจัดทรงให้เรียบร้อย แล้วก็รีดให้มันเรียบนะครับ ข้อสำคัญนะครับเวลารถแรงเนี่ยรถแรงไม่แรงอยู่ที่ว่า พื้นรถเราเรียบแค่ไหนนะครับเราจัดการกับ พวก body ของรถเราได้ดีแค่ไหนทีนี้ Cooltae ก็รีดทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ รีดทั้งสองฝั่งแล้วทีนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ เราจะเอาสามเหลี่ยมฝั่งนี้นะครับ นะ ย้ายเข้ามาเสียบล็อกกับหูที่เราสร้างขึ้นมานะครับนี่พับมาเลยครึ่งหนึ่งนะครับค่อยๆนะนี่เราจะเอาตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปตรงนั้นนะ ทีนี้เราก็เอาข้างหนึ่งเปิดข้างหนึ่งเสียบเข้าไป1อัน เปิดอีกข้างหนึ่งเสียบเข้าไปอีก1อันดันเข้าไปปุ๊บมันจะล็อกให้อัตโนมัติเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จัดทรงให้มันเรียบร้อย พอเราจัดทรงเรียบร้อยแล้วเราก็รีดให้เรียบเลยครับ เอาไม้บรรทัดที่มีก็ได้รีดไปเลยนะครับแต่ในที่นี้ Cooltae ชำนาญแล้วก็เลยใช้มือรีดนะครับ พอเราได้ตัวรถออกมาแบบนี้แล้วปุ๊บ ทีนี้นะครับเราก็เช็คดูว่าใส่เรียบร้อยไหม นะครับพอใส่เรียบร้อยแล้วโอเค เรามาทำตัว ท้ายรถกันนะครับ ให้เราพับขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะให้เสมอกับตรงสามเหลี่ยมตรงนั้นเลยเห็นไหมตรงที่ Cooltae รีดนะครับพับให้เสมอกันแบบนี้เลย นะครับพับมาครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วให้ใช้นิ้วนะครับใช้นิ้วสอดเข้าไปเลย สอดเข้าไปให้มันทะลุออกมานะครับเพื่อที่เราจะดันตรงที่เราพับครึ่งนะครับเข้าไปข้างในแทนแบบนี้นะครับแบบในภาพเลย นั่นนะครับตรงนั้นแหละ ดันเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็บีบลงมาทีนี้มันก็จะเป็นไส้ให้เรา ทำท้ายรถได้แล้วนะครับเดี๋ยว Cooltae จะให้ดูนะนี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยท้ายรถมันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ นะใครยังไม่เป็นสามเหลี่ยมบ้าง โอเคพอเราเป็นสามเหลี่ยมแล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มช่องกั้นลมสักหน่อยนะครับรถเราจะได้แรงขึ้นนะครับ เป็นพับเป็นเล็กๆชิ้นเล็กๆเข้าไปข้างในนะครับ จิกเข้าไปนิดนึง นะ นั่นแหละแบบนี้แหละครับนี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือรถของเราเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ <coughs> ถ้าเราอยากจะตกแต่งนะครับ ให้เราตกแต่งได้เลยนะอาจจะพับปีกรถขึ้นมาหน่อยนะครับจะได้เป็นเหมือนยานอวกาศเท่ๆนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ยังไงต่อครับ Cooltae ยังชอบข้างบนอยู่ข้างบน Cooltae อยากได้แบบเปิดประทุนนะ Cooltae ก็จะพับข้างบนเพิ่มอีกนิดนึง นะครับ เดี๋ยวเราดูรูปรถกันก่อนนะครับนี่ Cooltae จะให้ดูรถอันนี้ยังไม่เปิดประทุนนะอันนี้ยังเป็นรถแบบธรรมดาอยู่ยังมีหลังคาอยู่นะครับ ทีนี้ Cooltae จะเปิดประทุนแล้วนะครับ พับขึ้นมานะครับพับเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆขึ้นมาแค่นี้ ให้อยู่ตรงกลางนะครับ นะ นี่ตอนนี้รถ Cooltae ก็เปิดประทุนมากแล้วนะครับ นี่ ยังไงบ้างครับ เยี่ยมเลยไปทีนี้นะครับเราไปลองรถกัน